แอดไลน์เพิ่มเพื่อนในแอป TikTok ไม่สามารถแอดไลน์ได้ จะมีวิธีการแก้ไขยังไง โดยการทำอย่างนี้ครับ เมื่อเราแตะเข้าไปครับ แตะเปิดจะขึ้นคำว่า ไม่สามารถดำเนินการต่อให้สำเร็จได้ แตะใหม่อีกครั้งครับ ไม่สามารถดำเนินการต่อให้เสร็จได้ก็ประมาณนี้นะครับ จะมีวิธีการแก้ไขยังไงมาดูครับ เข้าไปที่แอป TikTok จากนั้นก็เลือกคลิปใดคลิปหนึ่ง แล้วแตะไปที่โปรไฟล์ของช่องครับ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ครับ เข้าสู่รูปโปรไฟล์ โปรไฟล์หลักครับ ก็จะมีลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์ไลน์เราก็แตะไปที่ลิงก์ไลน์เพื่อดำเนินการแอดไลน์เป็นเพื่อนหรือเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วเข้าสู่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็แตะเปิดไลน์ครับ เปิดไลน์ลองดูครับ ขึ้นคำว่าไม่สามารถดำเนินการต่อให้เสร็จสมบูรณ์ได้ แตะใหม่อีกครั้งครับ จะขึ้นคำว่าไม่สามารถดำเนินการต่อให้เสร็จสมบูรณ์ได้ จะมีวิธีการแก้ไขยังไง มาดูกันครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มุมขวาบนเป็นจุดไข่ปลาสามจุด แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆแตะไปที่คำว่าเปิด เปิดด้วยเบราว์เซอร์ เปิดด้วยเบราว์เซอร์ แตะเข้าไปครับ รอสักครู่ครับทำการดาวน์โหลดสักครู่กำลังประมวลผลดาวน์โหลดครับ อันนี้ก็กำลังประมวลผลนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็สามารถแอดไลน์ขึ้นโปรไฟล์ในไลน์ได้นะครับ จากนั้นเราก็แตะไปที่รูปคนครับ เพื่อทำการเพิ่มเพื่อนได้เลย เพิ่มเพื่อนเรียบร้อยครับน่าเห็นไหมครับ มีข้อความต้อนรับเข้ามา จากนั้นเราก็ไปดูที่ไลน์ครับ แตะเข้าไป เรียบร้อยครับ เสร็จสมบูรณ์ เป็นการแอดไลน์จากแอป TikTok ง่ายๆ แก้ไขง่ายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ